สวัสดีค่ะ มาเจอกันกับช่องสวนขวัญข้าวอีกแล้วนะคะ วันนี้นุ่นจะพาพี่ๆทุกคนนะคะ มาชมอโกนิมาที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่งนะคะ ของร้านเราเนาะ ตัวนี้น้องมีชื่อว่าบุญเศรษฐีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะของบุญเศรษฐีนะคะ บุญเศรษฐีนะคะ ลักษณะจะคล้ายๆกันกับช้างแดงนะคะ แต่ว่าสีของเขาจะไม่เหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะคะ สีของเขาจะเป็นออกสีส้มๆ สีพีชๆนะคะ ทุกคน สีออกส้มๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่ ลักษณะใบก็จะเป็นใบเรียวๆแบบนี้นะคะ กลมๆแบบนี้ ไม่ไม่ไม่เชิงแหลมไม่เชิงกลมนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะของใบจะเป็นสีเขียวค่ะ แล้วก็นี่นะคะลำต้นค่ะจะเป็นสีส้ม อมชมพู อมขาวแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเปรียบเทียบกันกับช้างแดงนะคะ เดี๋ยวมาดูช้างแดงเนาะ ส่วนช้างแดง